หลายคนทำบุญ แต่ไม่เห็นผล หลายคนถวายทาน แต่ชีวิตยังติดขัด แล้วคำถามที่เกิดขึ้นในใจคือ ทำไมเราทำบุญแล้วบุญไม่ส่งผลแรง หรือที่หนักไปกว่านั้นคือ ทำบุญมาทั้งชีวิต แต่เหมือนไม่เคยได้อะไรตอบแทน ในวันนี้เราจะมาคลี่คลายคำตอบด้วยหัวข้อธรรมะที่ลึกและจริง ทำบุญอย่างไรจึงจะส่งผลแรง บทที่ 1 บุญคืออะไร และทำไมบางคนทำบุญถึงไม่ได้ผล ขอใช้เวลาสักครู่ ชวนคุณนิ่ง และถามใจตัวเองว่า บุญคืออะไร หลายคนตอบว่า บุญคือการให้ บางคนบอกว่า บุญคือการทำดี แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า บุญคือเครื่องชำระจิต คือสิ่งที่สะสมได้และส่งผลได้ทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า แต่เหตุใดหลายคนทำบุญชีวิตจึงไม่ดีขึ้น คำตอบอยู่ที่เหตุปัจจัย บุญไม่ใช่แค่หย่อนเหรียญลงตู้ ไม่ใช่แค่ใส่บาตรตอนเช้า ไม่ใช่แค่จุดธูปบนหิ้งพระ หากแต่ต้องทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ศรัทธาที่มั่นคง และเจตนาที่ถูกต้อง เพราะบุญเกิดจากกาย วาจา ใจ ที่ประสานกันอย่างบริสุทธิ์ เมื่อใจไม่บริสุทธิ์ ผลของบุญก็อ่อนแอลง บทที่ 2 บุญไม่ได้วัดกันที่จำนวน แต่วัดที่คุณภาพของใจ หลายคนเข้าใจผิดว่า การทำบุญให้ได้ผลแรง คือการทำให้มากที่สุด ให้บ่อยที่สุด หรือให้เงินมากที่สุด แต่ความจริงแล้ว พระพุทธองค์สอนไว้อย่างลึกซึ้งว่า เจตนาเป็นตัวบุญ นั่นหมายความว่า การทำบุญแม้เพียง1 บาท แต่ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ตั้งใจดี มีความเมตตาอย่างเต็มเปี่ยม ผลบุญนั้นแรงยิ่งกว่าการให้ด้วยใจลังเล หรือแม้จะให้หลักแสน แต่ให้ด้วยใจไม่บริสุทธิ์ หวังชื่อเสียง หวังให้คนยกย่อง ผลบุญนั้นก็จะเบาบาง หรือแทบไม่ส่งผลเลย เหมือนการปลูกต้นไม้ ไม่ใช่ปลูกด้วยจำนวนมากที่สุด แต่ต้องปลูกในดินที่ดี รดน้ำด้วยความใส่ใจ ดูแลด้วยความรัก เช่นกัน การทำบุญที่แรงไม่ต้องมาก แต่ต้องทำด้วยใจที่สะอาด บทที่ 3 เจตนาก่อนทำ ขณะทำ และหลังทำ คือแก่นของบุญ เคล็ดลับสำคัญในการทำบุญให้ได้ผลแรง คือการใส่ใจเจตนาทั้ง 3 ช่วงเวลา ก่อนทำบุญ จิตต้องเกิดศรัทธา มีความเต็มใจ รู้ว่ากำลังจะทำสิ่งดีเพื่ออะไร ไม่ใช่ทำเพราะถูกบังคับ หรือเพราะกลัวบาป ขณะทำบุญ จิตต้องสงบ ต้องรู้สึกอิ่มใจ ไม่เร่งรีบ ไม่หวังผลตอบแทนแบบโลกโลก เช่น ทำบุญแล้วขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง หรือทำบุญแล้วขอให้คนรักกลับมา เพราะนั่นคือการซื้อของไม่ใช่การสร้างบุญ หลังทำบุญต้องรู้จักอนุโมทนา ไม่ถือตัว ไม่โอ้อวด แต่หมั่นระลึกถึงบุญนั้นบ่อยๆ เหมือนรดน้ำต้นไม้ บุญก็จะเติบโตงอกงามขึ้นเรื่อยๆ คนบางคนทำบุญเสร็จแต่ใจกลับฟุ้งซ่าน กลับไปนินทาคนอื่น กลับไปโกหก กลับไปสร้างกรรมใหม่ เช่นนี้ แม้บุญจะเกิด แต่ก็ถูกบาปกลบไว้จนมิด บทที่ 4 บุญต้องปลอดกิเลสจึงส่งผลแรง สิ่งที่ทำให้บุญอ่อนแรง คือกิเลสที่ซ่อนอยู่ในใจขณะทำบุญ หลายคนทำบุญเพราะความกลัว ทำบุญเพราะความโลภ ทำบุญเพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งใดบางอย่าง แต่บุญแท้จริงคือการปล่อยวาง ไม่ใช่การยึดติด หากเราทำบุญเพื่อคาดหวังผลตอบแทน บุญนั้นก็จะมีเงื่อนไข เหมือนเมล็ดพืชที่ปนเชื้อรา แม้จะปลูกแต่ก็ไม่เติบโต พระพุทธเจ้าเคยตรัสถึงการทำบุญว่า ย่อมมีผลตามคุณภาพของจิตขณะกระทำ ถ้าทำด้วยโลภะ บุญก็แปรเปลี่ยนเป็นเครื่องผูกมัด ถ้าทำด้วยโทสะ บุญนั้นย่อมไร้ซึ่งพลัง ถ้าทำด้วยโมหะ บุญจะกลายเป็นภาพลวง ผู้รู้จึงไม่สนใจแค่การทำอะไร แต่สนใจว่าทำด้วยใจแบบไหน บทที่ 5 ทำบุญให้ถูกกับตัวตน ผลจะตรงใจยิ่งกว่า คนเรามีธาตุธรรมไม่เหมือนกัน บางคนมีศรัทธามาก บางคนมีปัญญามาก บางคนมีเมตตาสูง ดังนั้น การทำบุญจึงควรสอดคล้องกับจริตตนเอง ถ้าเราถนัดสอนคนให้ใช้ธรรมทาน ถ้าเรามีแรงกายให้ใช้แรงกายสร้างกุศล ถ้าเรามีทรัพย์ให้ทำทานอย่างมีสติ ถ้าเราชอบสวดมนต์ให้เจริญภาวนา ยิ่งทำในสิ่งที่สอดคล้องกับจิต บุญยิ่งเกิดแรง เหมือนน้ำไหลในทางที่มันควรไหล การฝืนแม้จะทำได้ แต่พลังบุญจะอ่อนลง เพราะใจไม่เต็มที่ บทที่ 6 ความสม่ำเสมอคือพลังลับของบุญ บุญไม่ใช่ไฟที่จุดขึ้นแล้วลุกวูบแล้วดับหายไปในพริบตา แต่บุญคือแสงที่ส่องทาง ทีละน้อย แต่มั่นคง เหมือนแสงเทียน แม้เล็ก แต่หากจุดต่อเนื่อง ย่อมสว่างไสวในยามมืดมิด หลายคนทำบุญใหญ่แค่ปีละครั้ง แต่ไม่เคยรักษาศีล ไม่เคยภาวนา ไม่เคยฝึกใจตนเอง บุญจึงสะดุด ไม่ไหลต่อ และจางหายอย่างรวดเร็ว ในทางตรงกันข้าม บางคนใส่บาตรเพียงข้าวห่อเล็กๆ แต่ทำทุกวันด้วยใจที่มั่น ด้วยศรัทธาที่ไม่แปรเปลี่ยน เช่นนี้ บุญย่อมสะสม กลายเป็นพลัง ส่งผลชัด เหมือนน้ำที่หยดลงหินทุกวัน ย่อมทำให้หินกลวงได้จริง บทที่ 7 ทำบุญให้ตรงจังหวะบุญ วัน เวลา จิตเหมาะสม พระพุทธองค์ไม่เคยจำกัดการทำบุญไว้แค่เวลา แต่การเลือกจังหวะที่จิตเรานิ่ง สงบ อิ่มเต็ม ย่อมทำให้บุญแรงกว่าการทำแบบผ่านๆ ตัวอย่างเช่น ทำบุญในวันเกิดด้วยใจรู้คุณชีวิต ทำบุญให้พ่อแม่ในวันพิเศษด้วยใจอ่อนน้อม ทำบุญในวันที่ใจเศร้าเพื่อปลดปล่อยอารมณ์และเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นพลังบวก ทำบุญในวันโกน วันพระ แล้วตั้งจิตปฏิบัติภาวนาเสริม หรือแม้แต่การทำบุญในวาระที่มีจิตบริสุทธิ์มากที่สุด เช่น วันกลับใจจากการทำผิด วันที่ตัดสินใจขออโหสิกรรม วันที่เรายอมรับความผิดด้วยใจจริง บุญในจังหวะเช่นนี้มีกำลังมากกว่าปกติหลายเท่า เพราะใจอยู่ในภาวะเปลี่ยนผ่านและพร้อมเปิดรับพลังใหม่ บทที่ 8 ทำบุญให้ถูกคน ถูกที่ ถูกทำ คำว่าทำบุญให้ถูกคน ไม่ได้หมายถึงการเลือกคนที่เรารัก หรือคนที่เราหวังจะได้บุญคืนกลับ แต่หมายถึง การพิจารณาว่า คนที่เราช่วยเหลือ เขาจะนำบุญนั้นไปต่อยอดได้หรือไม่ เหมือนการให้น้ำกับต้นไม้ ถ้ารดต้นไม้ที่ตายแล้ว ย่อมไม่มีผลเท่าใด แต่หากรดต้นที่มีชีวิต ต้นนั้นจะเติบโต ให้ร่มเงา ออกดอก ออกผล ย้อนกลับมาให้เราเองในวันหนึ่ง เช่นเดียวกัน การถวายพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ การช่วยเหลือคนยากไร้ที่ยังมีศีล การอุปถัมภ์คนมีปัญญาให้ได้เรียนรู้ การให้กับพ่อแม่ผู้มีพระคุณ การทำบุญในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์มีพลังบุญสะสมมาก บุญที่ถูกช่องเหมือนน้ำที่ไหลลงคลองตรงทาง ไม่หก ไม่หาย แต่ถึงเป้าหมายแน่นอน บทที่ 9 ทำบุญแล้วต้องไม่ไปตัดบุญตัวเอง เรื่องน่าเสียดายที่สุดของคนทำบุญคือทำบุญด้วยใจดีแล้ว แต่มาทำลายบุญนั้นด้วยการกระทำในภายหลัง ตัวอย่างเช่น ใส่บาตรตอนเช้าแต่นินทาเพื่อนร่วมงานตอนบ่าย ทำบุญวัดแต่พอกลับบ้านทะเลาะกับคนในครอบครัว บริจาคช่วยคนแต่กลับไปพูดจาดูถูกเขา บาปที่ทำหลังบุญอาจกลบผลบุญนั้นโดยสิ้นเชิง เหมือนคนที่ปลูกข้าว แต่หลังปลูกกลับเผานา พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรารักษาบุญเก่า ด้วยการตั้งใจไม่ให้อกุศลจิตมาทำลายภายหลัง และสิ่งที่ทรงเน้นมากคือ อย่าโอ้อวดบุญ อย่าถือบุญเป็นเครื่องยกตนข่มผู้อื่น อย่าใช้บุญเพื่อหวังผลโลกี เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้บุญเสื่อม หรือส่งผลแค่ระดับตื้น ไม่ลึก ไม่ยั่งยืน บทที่ 10 ปล่อยวางหลังทำบุญ ผลจะยิ่งส่งแรงโดยธรรม เมื่อทำบุญแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการวางใจ อย่ากังวลว่า บุญนี้จะได้ผลไหม จะรวยไหม จะหายป่วยไหม จะสมหวังไหม เพราะบุญไม่ใช่ของซื้อของขาย ไม่ใช่การแลกเปลี่ยน บุญคือพลังละเอียดที่ไหลไปตามกาลและเวลา และไปถึงเมื่อใจเราเปิดรับได้ ยิ่งเราปล่อยวาง ไม่คาดหวัง ไม่เร่งรัด บุญยิ่งส่งผลได้ไวและหนักแน่น การวางใจหลังทำบุญเหมือนการปลูกกล้าไม้ แล้วไม่ไปขุดรากดูทุกวัน แต่อยู่กับความสบายใจ เฝ้ามองด้วยศรัทธา แล้ววันหนึ่ง ต้นบุญนั้นจะเติบโตจนให้ผลแก่เราเอง เมื่อคุณฟังมาจนถึงตรงนี้ คุณอาจเริ่มเข้าใจแล้วว่า การทำบุญให้ได้ผลแรง ไม่ใช่แค่ทำ แต่ต้องรู้ขณะทำ ต้องรู้ก่อนทำ และต้องรู้จักวางใจหลังทำ ต้องทำด้วย ใจสะอาด เจตนาดี ไม่หวังผลตอบแทนเกินพอดี และไม่ใช้บุญเป็นเครื่องยึดถือ ยิ่งบุญนั้นมาพร้อมกับศีล พร้อมกับเมตตา พร้อมกับความสม่ำเสมอ พร้อมกับจิตที่ตั้งมั่น บุญนั้นยิ่งส่งผลไว ยิ่งส่งผลแรง ทั้งในรูปธรรม และในทางจิตวิญญาณ สุดท้ายนี้ ขอฝากไว้ว่า อย่าถามว่าทำบุญแล้วได้อะไร แต่จงถามว่าทำบุญแล้วใจเราเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง เพราะบุญที่แรงที่สุด ไม่ใช่บุญที่ทำให้รวย ไม่ใช่บุญที่ทำให้สมหวัง แต่คือบุญที่ทำให้ใจเราดีขึ้น ใจที่รู้จักพอ ใจที่รู้จักเมตตา ใจที่รู้จักให้อภัย ใจที่รู้จักปล่อยวาง และนั่นแหละคือผลบุญอันแรงกล้าที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง